ได้แล้วหนึ่งตัว
ไฟหมอแบตไม่แย่งเอาสิได้อยู่
เจ้าของไปยางไรมันข้างในเนาะผู้นึงก็เอากระเบื้องบังไว้อยู่ เอามา
ไหน
เอา เอาใส่มา
โอ้ยอันเอาถุงแยงเหงาเห็นหรอ
โอเค ได้แล้วหนึ่งตัว
ร้อยอยู่เป็นไง
ได้อยู่บ่อ่ะ เบิ่งคนมีฝีมือสิโซ ลงไปข้างในเดี่ยม
ทำมันทำทำมาเป็นแบบ
นี่จะ แนวส่วนหนึ่งก็อ่อน อยู่อยู่ตรงนี้ มันร้อยน้ำเล่นเลย
นะ โอ้ยมันก็ลอยแล้วเนาะ
ประหยัดคนวะ
มันก็บ่ย่านแล้ว
สามตัวนี่นะไม่อิ่มได้นี่
ก็บ่อิ่มเลยเนาะโอ้ยผมว่าไงว่าแต่เบียกมัน ต่ำต่ำหมดเลย โอ้ยว่าไง
ได้อยู่บ่
มันตุบต่ำต่ำหมดแล้วมันบ่ได้มันอยู่ในหญ้ายังว่าผมเดี๋ยวว่าเห็นโตมัน
บ่ทำมันร้อยน้ำมันแห้งไว้
เห็นเห็นสี มันมีกบอยู่เด้มันจะจุกโวอยู่ทั้งหมด เราเว้นมันจะโจโกจะโกอยู่ มันบ่ทันลงหลายเลยมันยังอยู่อยู่เฮาให้เดียวเว้นอยู่ เบิดละดิ
ไหนไม่อยากจับ
ดีดีผีเอาพอพี่
มามา
มันเป็นอันใหญ่จะเป็นเอา เป็นลักกี้ไปลูกไป ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้บอปลาบอบอปลาช่อนนี่
อันไหนนี่เหรอ
นี่นี่นี่บอปลาช่อน ตัวนี้บอกปลูกปลูกเอามัดปากข้างใน